โอเคนะครับก็กลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมผมก็ทำการปลดประจำการนะครับทหารมานะครับ ก็มารีวิวรถนี่ครับรถที่ไม่ได้จับ รถเป็นเวลาหกเดือนนะครับมาดูกันเลยนะครับสภาพรถนะครับ เดี๋ยวกลับกล้องหลังแป๊บหนึ่งนี่นะครับหลังจากที่ ไม่ได้จับมานะครับก็พี่ผมก็ทำการเปลี่ยนอาร์มนะครับปกติมันจะเป็นอาร์มยืดใช่ไหมล่ะอืม ก็ทำการเปลี่ยนเป็นอาร์มเดิมนะครับ ท่อก็โอ้โหดูดู บุ้มแบบ ยับเลยนะครับ แล้วก็อะไรบ้าง ก็สภาพแบบไม่ได้ล้างอะเนาะ ดู แต่ถ้าใส่อาร์มยืดนี่ก็จะสวยนะเบาะก็เปลี่ยนนะเออ ปกติจะเป็นเบาะแบบเบาะปาดใช่ปะ เราผมถ่ายคลิปอะ ตอนผมอยู่กรมนะผมก็ทำการแบบเอาคลิปเดิมมาลงนะครับ คลิปเดิมแบบว่าเราอัดคลิปแล้วแต่เราเรายังไม่ได้ลงคลิป YouTube นะครับ นี่ก็เป็นรถน้องมันนะครับ
คันใหม่ครับผม ยืมแล้ว
เดี๋ยวรองบก่อนนะครับ รอเงินเดือนออกก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะจัดใหม่เลยนะครับ เสริมหล่อนิดนึงนะครับ ก่อนจะแต่งนะครับผมก็ จะออกแบบก่อน ออกแบบก่อนว่า เราต้องใส่อะไรบ้าง เวลามัน เราเราซื้อมามันจะได้แบบ สวยเลยนะครับไม่ต้องแบบลองผิดลองถูกนะครับ ทุย ลองผิดลองถูกนะครับ อันนี้ปั๊มก็ซื้อ อ่า สี่ห้าเดือนที่แล้วมั้งปั๊มเนี่ย ผมซื้อผมซื้อมาแล้วก็ เอ้ยไทยซอดล้าวแล้วทุกคน ผมซื้อมาแล้วก็ใส่นะมันต้องปาดตัวนี้ออก เพราะมันแบบติดกัน โหไฟเลี้ยวดู <laughs> ไฟเลี้ยวก็ไม่มีตรงเนี้ย อันนี้มันใช้ได้นะทุกคน นี่เรือนก็ยัง แบบเหมือนเดิมไม่ได้เกะไม่ได้อะไร ผมก็ มีแบบของมาแจกนะทุกคน แต่ถ้าแบบ คน ครบเอ่อ สี่พัน ชั่วโมงนะครับตอนนี้ก็เหลือประมาณ สามพัน สามพัน นิด สามพัน นิดๆนี่แหละทุกคน เมื่อก่อนมันประมาณ สองพัน อ่า สองพันห้าร้อย นะครับแต่ไม่ได้ทำคลิปนะครับมันก็ลดลงมานะครับ ก็เหลืออยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับ โอเคแล้วก็จะมาดูของ ที่เราจะแจกกันเลยนะครับ ครบเมื่อไหร่ก็ผมก็จะแจกเลยนะ อันดับแรกนะครับ เป็นลูกห้าสี่นะครับบ้านก็จะรกๆนิดนึง ลูกห้าสี่นะครับห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่จุดเท่าไหร่เนี่ย ลืมแล้ว ซื้อซื้อมาซื้อมาไว้ตั้งนานแล้วนะ ยังไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้เสื้อก็ยังไม่แบบ ยังไม่ได้ใช้นะครับ นี่ ผมผมเอากระดาษทรายขัดนิดนึงผมเหนื่อยผมก็เลยไม่ทำเลยไม่ทำต่อ ก็เลยซื้อใหม่เลย แล้วก็ฝาสูบนะครับเป็น ฝาลูกห้าสิบสี่นะครับอันนี้ก็จะแจกนะครับ ตัวนี้ไม่แจกนะครับตัวนี้ติดมาจาก โรงงานนะครับ อันนี้ก็ถ้าสนใจก็ จะแจกนะครับดูนะครับในกล่องนี้ก็มีนะไม่ใช่ว่าไม่มีนะมีห้าหกแล้วก็ห้าสี่ด้วยนะครับ โอเคนะครับตู้เชื่อมนะครับ ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ไม่ไม่ขายหรอกครับจะแจกนะครับแจก เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ซื้อมาประมาณตอนนั้นเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ตอนนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ก็เยอะแยะครับ เดี๋ยวค่อยแจกนะครับรอให้มันครบก่อนครับ คนดู ประมาณ อ่าสามร้อยเอ้ยสามพันสามพันนิดๆนะครับ เป็นชั่วโมงนะครับสามพัน สามพันชั่วโมงนะเออ ก็อาจจะพูดติดๆขัดๆนิดนึงนะครับ ก็ไม่ได้พูดนาน อันนี้ก็ <coughs> รอรอไปว่าจะล้างรถก่อนนะ อาจพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับโอเคนะครับก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ล้างรถแล้วก็จะอัดคลิปเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม